มีข่าวว่าไฟไหม้วัดพระใหญ่
อืม
ซาน
ซานตัน
ซานตาน
ที่ประเทศจีน
ที่จีนใช่ไหม
ใช
โอ้เก่าแก่นะวัดเนี้ย
่
นานมากเลยนะ เป็นพัน ๆ ปีนะเนี่ย
ใช่ค่ะ คือ โอ้โฮหลาย
ใช่ไหม?
ๆ คนไปประเทศจีนนะคะในมณฑลถันสู
เออ
ก็ต้องแบบว่าไปถ่ายรูป
อืม
ไปไหว้พระใหญ่องค์นี้เลยนะคะ แต่แล้วเนี่ยเมื่อวันที่
อ๋อ
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาทางการจีนนะคะ ได้มีการรายงานบอกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงเลยนะคะ ที่วัดพระใหญ่ซานตาน เมื่อช่วงเช้ามืด ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุนะคะว่า ทั้งโบสถ์ทั้งโครงสร้างของอาคารโดยรอบหอพระเนี่ยถูกไฟเผาได้รับความเสียหายอย่างหนักเลย
อืม
บางส่วนก็พังลงมาเลยนะคะ ขณะเดียวกันทางการก็ต้องเร่งอพยพผู้คนที่ไปทำบุญไหว้พระอยู่ในช่วงเวลานั้น
โอ๊ยเสียดายจังอืม
นะคะก็ต้องรีบให้ออกมาก่อน เพราะว่าห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง จากข้อมูลนะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเพลิงเนี่ยนะไหม้เมื่อเวลาประมาณตี สี่ แล้วก็สงบลงเมื่อเวลาประมาณ สิบ นาฬิกา ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ ส่วนสาเหตุเนี่ยยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวน ทีนี้ถ้าถามว่าวัดพระใหญ่ซานตันเนี่ยนะคะ
อืม
เดิมเนี่ยเขาชื่อว่าวัดถูโฟ สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือ แล้วก็มีประวัติยาวนานมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี
อืม
เคยได้รับความเสียหาย มี มีความเสียหายหลายครั้งค่ะ จากการทำลายล้างใน ในช่วงของประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์จีนที่ยาวนาน
อืม
ตั้งแต่ปีแรกจนถึง พันห้าร้อย ปี จนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย ห้วงเวลานั้นมีการแบบ เออ ถูกทำลาย ถูกอะไรอย่างเงี้ยมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการซ่อมแซมขนาดใหญ่เลย
อืม
ที่ผนังวัดแล้วก็ประติมากรรมดินเผาที่ เอ่อ บางส่วนก็ชำรุดไปตามกาลเวลานะคะ แต่ว่ากว่า พันห้าร้อย ปีก็ตระหง่านให้ได้ชมความยิ่งใหญ่ แล้วก็ความสวยงาม แล้วก็จิตศรัทธาของชาวพุทธในเมืองจีน
อืม